ก่อนจะเข้าไปดูคลิปนะครับผมผมขอบอกเลยว่าตอนตัดเสียงมันภาพไม่ตรงกับคลิปนะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะครับผมพยายามปรับแก้แล้วมันแก้ไม่ได้ขออภัยด้วยครับเชิญรับชมคลิปต่อได้เลยครับ
ไม่มีเวลาว่างแล้วก็ติดเกมอื่นอยู่นะครับ แล้วก็ อย่างที่เรารู้กันพื้นที่มันเต็มง่ายเนาะ ก็พอดีว่างกับชีวิตก็มากมายนะ ก็ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าวันนี้เราก็อยู่กับเกม Stick War Legacy อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม ก็จะทำเป็นซีรีส์เกี่ยวกับติดเล่นไปเรื่อย นะครับ Attack ไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าไปเล่นในเกมกันเลย เกม โหมดไหนเหรอแน่นอนครับผมอยากมา เพราะอะไรเหรอข้าเคยเล่นเนี่ยได้เลยเหรอไม่สน สงครามเริ่มต้นแล้วบลาบลาบลา บลาบลาอ่านไม่ออก แต่ตอนเคยเล่น เคยเล่นหมดแล้วตัวเกมผมอาจจะ skip ไปนะครับเพราะมันเป็นโหมดในเรื่องแล้วก็โหมดการฝึกสอนในเรื่องพวกนี้ผมจะ skip ไปนะครับ
Attack.
ชีเน่
Defend.
อาวุธไม่ต้องสนใจนะครับ เก่าอยู่ ช่วงแรกก็จะน่าเบื่อนะ ฉันจะเป็นคุณครูนายเอง อ่าแล้วพลทหารมาเลยๆอย่าอย่ายืดยาดเออไม่ใช่ดิ อย่าอึดอัดยืดยาด สนามคือการรบ ไอ้เด็ก สงครามคือการรบจะไม่ยืดยาดจะไม่ยืดยืดเยื้อไม่ได้พูดผิดขออภัย <coughs> พลทหารเรียกตัวเร็วๆอย่าช้า เดี๋ยวขี้เกียจสลังยาวพวกโง่ มาเร็วทหารเร็วเร็ว ตัดภาพประธานที่ทหารพร้อมเลยแล้วกันเนาะ เอาล่ะพลทหารถึงเวลาที่เราต้องออกกันแล้ว โบ
Attack.
ก อย่าช้าช้าอึดอัดยืดยาดพวกโง่เออ โอ้ย อืม เร็วเร็วเข้าพลทหารอย่าช้า ยืดยาด ยืดยาดตีตี เร็วอย่าช้าตีเลยทหาร ยืดเยื้อไว้ ยืดเยื้อไว้กำลังเสริมก้าวหน้า พลทหาร ตีบ้านมันเร็ว ตีบ้านให้แตกเลย Yes sir Yes sir ปลดล็อก Archer Yes sir อ่าการถ่ายทัพโอเค don't care อ่าเรามาถึงตอนที่สองแล้วขออ่านนั้นละกันในภาษาไทยล้วน ซุ่มโจมตี กองทัพของคุณถูกโจมตีจากชาวบ้านพื้นเมืองดินแดงนี้กำลังเสริมจะมาถึงเมื่อตะวันตกดินโปรดสู้สู้ต่อไปจนกว่าเวลานั้นจะมาถึงเอาชีวิตรอดถึงกว่าจนกว่าตะวันตกดินโอเค ได้เลย ได้เลยได้เลย yes sir อ่า booster อันนี้เคยใช้เป็นผู้เล่นเก่า อ๋อใช่เลยบอกไปว่าอัพถุงกับอัพนักธนูแค่นั้นแหละ โอ้ไม่พูดมาแล้วจะทำยังไงเหรอกดถอย
Man the fort.
แย่จังได้แค่นักธนูเดียว ยิงไปเลยผู้เป็นทหาร ยิงไม่ให้ตายสิ เย้ เย้ บ้านจะแตกแล้วพวกโง่ ไม่ได้เล่นนานโอเคข้างในข้างนอก เฮ้ยตีเลยเลยตีเลยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 บ้านจะแตกแล้วบึ้ม บ้านจะแตกแล้ว
เอาล่ะเมื่อกี้เล่นโง่ไปหน่อยเพราะรู้ไงบ้านก็แตกพอต่อแต่ก็เรียบร้อยแล้ว
เอาล่ะเรามาเริ่มใหม่กันทุกคนเมื่อกี้เกิดความชิบหายไปอะไรเกิด
เชิญรับชมต่อได้เลย ก่อนอื่นผมขอบอกก่อนเลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่น่าเบื่อมากเลยตอนตัดผมเลยตัดสินใจว่าจะลบตอนที่สู้กับพวกนี้ออกนะครับ
ที่สุดแล้วกลับไปเย่ชนะโว้ย ได้ไปพวกกูกูชนะแล้ว โอเคเรามากันต่อเถอะ Sword War อ่านถูกปะวะช่างแม่ง Sword War กล่าวว่าพวกเขาตีดาบได้คมจะสามารถฟันแขนศัตรูขาดสะบั้นได้ทันทีทำนายลูกปั้น Sword War Don't care Sword The Sword War are here. Shut the fuck up. ภาษาก็ดู เดี๋ยวเชื่อสามารถบลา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 กูอ่านไม่ออก ฉันเกียมมาฝึกสอน หัวแตก ไม่โดน เอ็ม ซี กูเกมฝึกสอน you know M เกียรติโหมดฝึกสอน fuck กูสามารถทำอย่างนี้ได้ ไปเลย กูสามารถโกงอย่างนี้ได้ เพราะเคยเล่นมาก่อน ไม่โดน ขึ้นบนหน่อย ตรงนี้กาดีๆ ยิงแม่งเลย ช่างแม่งกูไม่เล่นไรสัตว์ จริงจังหน่อย จริงจังหน่อยพลทหาร ตัดภาพไปเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้คิดว่ากองทัพกูพร้อมแล้วล่ะ ไปดูฝั่งตรงข้ามกัน โอเค คิดแมปเลย ช่างแม่งลุยอย่างเดียว เลยเลยพลทหาร กูเชื่อมึงทำได้ ปูโอ้ไม่ตั้งหลักเต็มเลย ยิงแม่งเลย ลุย ลุย ล่วงกันไปแล้วนาว ทำไมแนวหน้ากูหายหมดเลยวะ เพิ่มกองกำลัง ไม่ว่าเหตุผลใดก็ตาม แนวหน้าหายเกลี้ยงเลย จากจุดนี้คือยิงกันสนุกเลย พลทหารกูไปแล้ว เออ รอดแนวหลังกูเลยสัส ยิงม่านมันพลธนู โอ้พวกมึงเยอะกูเยอะ พวกมึงอย่าตายโง่สิว่า ไม่ว่ายังไงสแปมบ้านมันให้แตกก็ได้ You don't care ยิงบ้านมันให้แตกไปเลย ทำไมรู้สึกว่าเจาะบ้านจังวะ ชิบหายแล้วแนวหลังกูโดน ช่างแม่ง ตีบ้านให้แตกสิว่า เร็วอีกแค่นิดเดียวแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียว เย่ชนะแล้ว ตีบ้านให้แตกไปเลย Yes sir ปลดล็อก ซอส ชัตเตอร์ฟัก มาจบกันที่หน้าอัปเกรดดีกว่า อัปเกรดอะไรดี แน่นอน อาวุธใหม่ ใหม่ นี่ เพิ่มเลือดฐาน แล้วก็ความเสียหายของหน่วยรับประสาทละมานะนักธนูตัวตัน อ่าละ อ่าเรียบร้อยใช่ไหม ตัดจบแบบละครไทย